ครับวันนี้วันหยุดนะครับ ก็จะพามาชม บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ สดชื่นทุกครั้งนะครับที่ได้มานาเห็นไหมครับท่านผู้ชมโหลมเย็นสบายมาก นะครับ อยู่ในบ้านก็ร้อนเนาะ มาอยู่ที่นาเราดีกว่า นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ต้นไม้มีน้ำ เดี๋ยวดูข้าวกัน นะครับก็ฝนตกหนักนะครับ ดูข้าวแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็โอเคอยู่เขียวดีนะครับ บางส่วนก็ น้ำท่วมนะครับมาเรามาดู ความเสียหายกัน นะครับ ก็ระบายน้ำออกไม่ทันนะครับ เนี่ย ข้าวก็จะห่างนิดนึงนะ แต่ฝั่งนู้นหนักเลย นะครับ ดู เนี่ยเป็นเวิ้งเลย ยาวเลยถึงขอบตรงนู้น นะครับนี่แหละครับวิถีชาวนา ก็เรียนรู้ศึกษากันไปนะครับ นี่ น้ำท่วม นะครับช่วงฝนตกมาหนักๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้องซ่อมนะครับ เดี๋ยวให้ ข้าวโตวันนี้หน่อย นะครับ นี่ก็เป็นเวิ้งใหญ่เลย นะครับ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมมาดำเอา นะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ออกมาที่นาเลย นะครับ ภารกิจหลักนะครับก็มีเวลาก็เสาร์อาทิตย์บางเสาร์อาทิตย์ก็วุ่นอยู่ในบ้านนะครับดูเป็ดดูไก่ นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมลมเย็นสบายนะครับบรรยากาศ ทุ่งนา ฟังเสียงลม นี่ครับเห็นไหมเสียงลม สุขใดไหนเท่าบ้านเรานะครับ นะ มาดู ต้นไม้ มะนาว ปลูกหลายปีแล้วนะครับ เป็นดูรอดนะครับปลูกมา10 กว่าต้นนะครับ แต่เหลือประมาณ2 ต้นมั้ง ไม่ได้ค่อยได้ออกมาดู นี่เป็นสะเดานะครับสะเดาไว้กินกับ น้ำพริกนะครับกินกับปลาย่างอะไรพวกนี้ ของข้างๆก็เป็นปุ๋ยไป ตัวนี้ยังอยู่ อันนี้ยังอยู่ ร่มเย็นสบายมากเลย นะ เราจะเยอะนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นเห็นนะอันนี้เป็นยูคาไม้ใช้สอยนะครับ ก็ปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เอาไว้ลูกหลานได้ใช้สอยนะครับ นี่ ความเสียหายเป็นเวิ้งเลยเวิ้งใหญ่เลยเดี๋ยวให้ข้าวสูงกว่านี้หน่อย นะครับเดี๋ยวค่อยมาซ่อมกัน คงต้องซ่อมแบบดำนะครับ ถ้าหว่านคงไม่ทันละ ร่มรื่นดีเย็นสบายผูกไปนอนได้สบายเลย ลมเย็นสบาย ใครร้อนๆก็ออกมาอยู่นานะครับ อยู่บ้านเปิดแอร์นะแอร์ก็ร้อนนะครับแล้วก็ค่าไฟก็แพงด้วยช่วงนี้ นะครับออกมาอยู่นาดีกว่า บรรยากาศเห็นไหม สุดยอดครับ เห็นไหม บรรยากาศสุดยอดมาก โอเค น้ำก็ยังมีนะครับเพิ่งลด ปลาก็จะ น่าจะ มีอยู่นะครับ นี่ ต้นสูงเลย นี่